ไทม์ไลน์แตกแตนมากแม่ ภูมิใจจนน้ำตาจะไหลเมื่อลูกสาวแห่งชาติลิซ่าลลิสามโนบาล หรือบอสลิสของเราไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเคป๊อปและประเทศไทยบนเวทีประกาศรางวัลภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์ที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง Golden Globes ครั้งที่ แปดสิบสาม ลูกโลกทองคำ วินาทีที่พิธีกรประกาศชื่อลิส เท่านั้นแหละเสียง intro เพลงชาติยุคใหม่อย่าง Rockstar ก็ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งฮอลล์ ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่านี่แหละตัวจริง ก้าวขาขึ้นเวทีมาด้วยความมั่นใจสมศักดิ์ศักดิ์ศรี global icon ของแท้ หลังจากเดินพรมแดงฉ่ำๆไปแล้วชิลิสเปลี่ยนลุคขึ้นเชิญรางวัลด้วยชุดเดรสดีไซน์ล้ำสวยตา แตกจากแบรนด์ทอมบราวน์คอลเลกชันสปริง สองพันยี่สิบหก ชุด มีความระยิบระยับเล่นแสงไฟเว่อร์เวอร์ส่งให้ออร่าความสวยสง่า และความเป็นนางพญาของน้องเปล่งประกายสะกดทุกสายตาคนในฮอลล์อยู่หมัด งานนี้ลิซ่าไม่ได้มาคนเดียว แต่ได้รับเกียรติประกบคู่กับซุปตาร์ตัวแม่ฝั่งฮอลลีวูดและบอลลีวูดอย่างปริยังกาโชปรา โจนาส พริยังคอโชปดโจนัส เพื่อประกาศรางวัลใหญ่อย่างนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซีรีส์ดราม่า บอกเลยว่ายืนข้างกันแล้วกินกันไม่ลง สวยคู่สวยแพงสวยแบบตะโกนเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่แฟนคลับทั่วโลกต้องแคปเก็บไว้บูชา สรุปสั้นๆคำเดียวว่า จึ้งค่าลูกสาว ปี สองพันยี่สิบหก นี้คือปีทองของลิซ่าจริงๆ